โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียโอเพ่น 2024 รอบรองชนะเลิศ วันที่ 8 มิถุนายน แข่งที่คอร์ต 1 เวลา 12 นาฬิกาคู่ที่ 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์กับปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือ 6 ของโลก พบกับเจิ้งซีเวยกับหวงหยาเฉียงคู่มือ 1 ของโลกจากจีน เวลา 12:50 น.คู่ที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยว อันเซยองมือ 1 ของโลกจากเกาหลีใต้ พบกับหวังเจ้อยี่มือ 6 ของโลกจากจีน เวลา 13:40 น.คู่ที่ 3 ประเภทคู่ผสม ตันเข่งเม้งกับไล่เปิดจริงคู่มือ 21 ของโลกจากมาเลเซีย พบกับเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือ 5 ของโลกจากจีน เวลา 14:30 น.คู่ที่ 4 ประเภทหญิงเดี่ยว คาโรไลนามารินมือ 3 ของโลกจากสเปน พบกับเฉินยู่เฟินมือ 2 ของโลกจากจีน เวลา 15:20 น.คู่ที่ 5 ประเภทหญิงคู่ เฉินจิงเฉินกับเจอี้ฟานคู่มือ 1 ของโลกจากจีน พบกับมายุมัตสึโมโตะกับวากานะนากาฮาระคู่มือ 7 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 16:10 น.คู่ที่ 6 ประเภทหญิงคู่ หลิวเชงชูกับฐานหนิงคู่มือ 4 ของโลกจากจีน พบกับเบคฮาน่ากาลีโซฮีคู่มือ 2 ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา 17 นาฬิกาคู่ที่ 7 ประเภทชายเดี่ยวจากจีน หลี่เชื่อเฟิงมือ 4 ของโลก พบกับฉียู่ฉีมือ 2 ของโลก เวลา 17:50 น.คู่ที่ 8 ประเภทชายคู่ คิมแอสทูธกับอันเดสกาโลบรัตมุนเซนคู่มือ 4 ของโลกจากเดนมาร์ก พบกับเหลียงเว่ยเคงกับหวังชางคู่มือ 2 ของโลกจากจีน เวลา 18:40 น.คู่ที่ 9 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ 8 ของโลก พบกับอันเดสแอนทอนเซนมือ 5 ของโลกจากเดนมาร์ก เวลา 19:30 น.คู่ที่ 10 ประเภทชายคู่ มันเหวยชองกับไคเหวินตี้คู่มือ 20 ของโลกจากมาเลเซีย พบกับซาบากายามากุทาม่ากับโมเลซาปาเลวีอิสฟาฮานีคู่มือ 29 ของโลกจากอินโดนีเซีย ช่องถ่ายทอดสด True Sport 7 สโปทีวี